ภาพชัดๆมาฝากตั้งแต่การรวมตัวกันถ่ายรูปของทีมคณะผู้บริหารของทางช่อง7และทีมนักแสดงของทางช่อง7และรวมถึงปัจจัยต่างๆเพื่อที่จะมอบถวายเป็นการทอดผ้าป่าที่วัดรางม่วงจังหวัดราชบุรีในครั้งนี้ก่อนที่คณะผู้บริหารและเหล่านักแสดงจะเดินวนรอบโบสถ์เพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนที่จะนำกองคณะผ้าป่าขึ้นทอดถวายในครั้งนี้ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะบรรยากาศชัดๆมาฝากกันใหม่ในคลิปนี้ค่ะเห็นชัดเจนว่าดาราเหล่านักแสดงมีใครกันบ้างกับทีมนักแสดงของทางช่อง7 HD กันค่ะเดินมานี่ก็เป็นหาหน้าและพิงพลอยค่ะรวมถึงหนุ่มมิกค์ทองระย้ารวมตัวกับกลุ่มของแคทซอนย่าและบูมกิดก้องค่ะเดินตามมาติดๆเรานักแสดงเจนใหม่ของทางช่อง7อีกหลายๆคนเลยล่ะค่ะ